โอ้อ่านหนังสือใกล้จะสอบ NT เข้าทุกทีแล้วเนี่ยทำไมการเกรงข้อสอบนี่มันยากจังเลยนะ
นี่ฟิเลนลูก ดื่มน้ำดื่มนมก่อนแล้วกันนะ ค่อยอ่านหนังสือต่อ โอ้โห เก่งจังเลยลูกแม่ แบบนี้เนี่ยต้องได้คะแนนเต็มแง่ๆเลย
ก็แม่คะมันก็ต้องเตรียมตัวแบบนี้แหละมันยากจะตายอะสอบ NT ป.3 น่ะ
แม่เข้าใจจะดื่มนมด้วยนะ แม่ว่าจะหายืมแว่นตาหนูหน่อยสักพักได้ปะแม่น่ะจะไปเยี่ยมคุณยายที่ต่างจังหวัด ยังไงซะก็อ่านหนังสือเต็มที่เลยนะลูก
โอ้คุณแม่ไปเถอะเดี๋ยวดูอ่านหนังสือต่อแล้วกันนะ
โอเคเลย งั้นแม่ไปแล้วนะ อยู่บ้านคนเดียวได้ใช่ไหม
โอ้พรุ่งนี้ก็จะต้องติวอีกแล้วว่ะนี่โรงเรียนใครติวเหมือนโรงเรียนฉันปะเนี่ยฟิเรนเหนื่อยชะมัด
เอาละเอาละทุกคนเดี๋ยวจะใกล้สอบเต็มทีแล้ว NT เนี่ยถ้าสอบไม่ผ่านก็ต้องสอบใหม่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจเข้าใจไหม
ยากจังเลยอะไรเนี่ย
นี่นะแค่ซ้อมนะ ไม่ได้สอบจริงซะหน่อยตั้งใจหน่อยสิ
ก็มันยากนี่คุณครู
นี่มันวัดความสามารถพวกเธอเลยนะ แล้วมาดูกันว่าใครจะฉลาดที่สุดในห้อง <laughs> เอาละครูไปพักผ่อนก่อนแล้วกัน
เฮ้ยทำไม่ได้เลยอยากยังไงก็ไม่ผ่าน
เป็นแบบนี้แล้ววันจริง ๆ ฉันสอบไม่ได้แน่ๆ นี่เพื่อนๆ มีใครทำข้อสอบได้บ้างหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ฉันก็ทำได้อยู่นะ ส่วนฉันก็ทำได้เหมือนกันทำไมหรอฟีเลน
ก็ทำได้
ฉันไม่ได้อะ
นี่ๆพวกเธอน่ะใจเย็นๆหน่อยสิทำไมต้องดีใจออกหน้าออกตาขนาดนั้นดูสิเพื่อนทำไม่ได้เนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกฉันเข้าใจฟีเลนก็ไม่เก่งเองแหละ
เอาเป็นว่าเสาร์อาทิตย์นี้ไปเล่นที่บ้านฉันไปติวหนังสือกันนะ เอาแบบนั้นก็ได้นะแบบว่าถ้าข้อไหนไม่รู้ก็ช่วยกันเนาะ
เย้ไปบ้านฟีเลนกัน บ้านฟีเลนนี่สนุกจังคุณแม่เธอไม่อยู่ใช่ไหมล่ะฉันขี้เกียจอ่านหนังสือแล้วนี่เพื่อนๆมันก็จะค่ำแล้วนะคือว่าฉันขอบคุณมากๆเลยที่มาติวหนังสือเป็นเพื่อนฉันแต่ว่าพรุ่งนี้ใครจะมาอีกปะฉันคงไม่ได้มาหรอกนะ เพราะว่าฉันต้องไปงานวันเกิดของเพื่อนฉันอีกคนแล้วก็ตอนนี้ฉันขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกัน ดูท่าทางนี่มันจะมืดคุณแม่ก็จะด่าฉันแล้วโอ้ bye bye นะโอ้ฉันก็ลืมเลยว่าฉันมีน้องที่บ้านนี่นะต้องรีบกลับไปดูน้องเอ๊ะแล้วเธอเนี่ยจะอยู่เป็นเพื่อนฉันหรือเปล่าล่ะฉันน่ะเหรอฉันก็อยู่ไม่ได้หรอกนะ บ้านฉันก็มีนะคือว่าฉันก็รีบกลับบ้านไปดูน้องหมาบ้านของฉันอยู่ดี bye bye นะไม่มีใครอยู่ติวหนังสือต่อเลย เอาไงดีล่ะเจ้าฟีโน่อะไรอ่ะฉันน่ะเหงามากๆเลยไม่มีใครติวหนังสือให้ฉัน นายพูดอะไรกันออกไปข้างนอกเหรอเอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิระวังนะเดี๋ยวตกนะเฮ้ยตกใจหมดมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย อยากให้อ้อนงั้นเหรอ เอ๊ะที่ถังขยะมีอะไรงั้นเหรอดูเหมือนเจ้าฟีโน่จะเห็นอะไรบางอย่างนั่นอ๋อดูท่าทางจะเป็นปากกาของฉันเนี่ยแหละฉันทำตกไว้ตอนไหนนะ อย่างน้อยก็ได้ปากกาคืนมาไปอ่านหนังสือต่อดีกว่า เอ๊ะอะไรเนี่ยเมื่อกี้เหมือนมีคนออกมาเลยอ่ะเอ้ยหายใจไม่ออกแล้ว เดี๋ยวก่อนแต่ทำไมไปอยู่ในนั้นได้ล่ะออกมาก่อนนะอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวไม่อยากจะเชื่อเลยเฮ้มีคนอาศัยอยู่ในนี้ด้วยออกมาก่อนสิฉันไม่ทำร้ายเธอหรอกนะพวกเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะนะโอ้ในที่สุดก็ยอมออกมาแล้ว อร่อยจังเลยกินเยอะๆนะน่าสงสารจังเลยนะทำไมไปอาศัยอยู่ในนั้นล่ะ
ตกซะแล้วงั้นอร่อย
นี่เธอชื่ออะไรเหรอทำไมไปอยู่ในนั้นได้ล่ะพ่อกับแม่ไปไหนล่ะหนูไม่มีพ่อแม่หรอกนะพี่ตั้งแต่จำความได้หนูก็อยู่ในนั้นมาตลอดนะไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยตอนนี้งั้นก็มาเป็นเพื่อนกันดีกว่านะฉันเองคุณแม่ก็ไม่อยู่บ้านแล้วเธอเนี่ยก็ไปอยู่บ้านเป็นเพื่อนฉันก็ได้นะไว้เดี๋ยวฉันหาพ่อกับแม่ให้อยู่บ้านเหรอบ้านที่แบบว่ามีที่นอนด้วยใช่ไหมพี่สาวน่าไปจังเลยนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เจ้าเด็กคนนี้น่าสงสารแล้วก็ตลกด้วยแฮะ
เอาเป็นว่าฉันจะช่วยเหลือเขาเองแล้วกันไปกันเถอะ
ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะพาเด็กน้อยคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้าน
เอ๊ะดูเหมือนว่าเจ้าฟีโน่จะกัดเขานะไม่ได้ไม่ได้นะฟีโน่
อย่าเข้ามานะ
มันจะกัดฉันแล้วนะถ้าเธอกัดเขาเนี่ยฉันจะให้นอนนอกบ้านเลยนะฉันกลัวนะเราไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวฉันจะพาเธอเข้าบ้านตอนนี้แหละมันก็แค่ชอบขู่เล่นๆนะเข้าไปกันเถอะจะได้เข้าไปอยู่ในห้องนอนแล้วเย้ขอบคุณนะและฉันก็ตัดสินใจพาเข้ามาในบ้านทั้งที่คุณแม่ก็ไม่รู้มีเตียงด้วยน่าอยู่จังเลยนี่ห้องของเธอเหรอสุดยอดอะขอนอนหน่อยนะพี่นุ่มเชะมัดเลยอะไม่เคยนอนอะไรสบายแบบนี้มาก่อนเลยอะเป็นว่าเธอเองก็นอนอยู่ตรงนั้นแหละนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะนั่งอ่านหนังสือรอพรุ่งนี้ฉันก็จะได้สอบแล้วพี่อ่านหนังสืออะไรอยู่เหรออ๋ออ่านด้วยคนได้ป้าหนังสือคืออะไรสอบบ้างอะแต่ว่าหนูไม่มีพ่อกับแม่น่ะเธอไม่เคยอ่านหนังสืองั้นเหรอตั้งแต่เกิดมาหนูยังไม่รู้จักโรงเรียนด้วยซ้ำไปอยากอ่านบ้างพี่สอนได้ไหมไม่รู้จักงั้นเหรองั้นพี่สอนก็ได้นะดูท่าทางเธอจะเป็นเด็กฉลาดซะด้วยสิเย้พี่จะสอนแล้วสุดยอดไปเลยเอาล่ะก็อ่านตามนี้นะกอไก่ขอไข่คอควายเธอต้องทำกอไก่ถึงฮอนุกฮงให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะสอนไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะอ่านออกเองเป็นไงล่ะยากใช่ไหมล่ะก็แบบนี้แหละนะแบบว่าเขียนกอไก่ขอไข่คอควายแบบนี้นะดูเหมือนว่าเธอจะตั้งใจจังเลยนะนั่นนะเอาล่ะหมดเวลาแล้วไหนเธอลองทำแบบทดสอบดูสิบอกเลยนะว่ามันยากมากๆนะเรียนมาตั้ง3 อาทิตย์เลยนะกว่าจะอ่านออกที่อ่านว่าตามมารถไฟใช่ไหมคะแล้วอันนี้ก็อ่านว่ามานีมานะแต่อันนี้ก็กล้ากับแก้วอ่ะฉันสอนรอบเดียวเองนะสุดท้ายอันนี้ก็อ่านว่าฉันรักเธอพี่เธอโกหกฉันหรือเปล่าเนี่ยเป็นไปไม่ได้โอ้โหอ่านถูกหมดเลยนี่เธอโกหกฉันหรือเปล่าเธออ่านหนังสือออกหมดเลยนี่นะไม่ได้โกหกนะพี่ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันสอนได้ไม่กี่ชั่วโมงเธอเก่งมากๆคำตอบข้อนี้คือกอไก่เฮ้ภายในวันเดียวเธอตอบได้ทุกอย่างเลย2กำลังอาพาย9ถูกเปล่านะข้อนี้ฉันเช็คคำตอบก่อนเอ๊ะถูกจริงๆด้วยไม่อยากจะเชื่อเลยแฮะแบบนี้แล้วก็ฉันคิดว่าเธอต้องไปสอบแทนฉันแล้วแหละดูหน้าตาพวกเราก็คล้ายๆกันอยู่นะพี่หมายถึงว่าหนูจะได้ไปโรงเรียนงั้นเหรอเย้ไม่ได้การล่ะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเดี๋ยวเธอต้องไปอาบน้ำก่อนนะดูเหมือนว่าสอบครั้งหน้าฉันต้องสอบผ่านแน่ๆแต่ว่าฉันน่ะจะทำการเปลี่ยนสลับตัวกับเธอเพราะฉะนั้นแล้วเธอเองก็ต้องทำตัวใหม่ก่อนนะดูไปดูมาฉันกับเธอก็คล้ายๆกันอยู่แล้วแหละเรื่องพ่อกับแม่เนี่ยค่อยตามหาให้นะตอนนี้เธอต้องไปโรงเรียนก่อนนี่แน่นี่แน่หนูจะได้ไปโรงเรียนแล้วเอาล่ะยายนั่นอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็เราก็จะรอกินข้าวแต่ว่านะทำไมเขาหน้าตาเหมือนฉันจังเลยเนี่ยเสร็จหรือยังนะ โห
มาแล้ว
พออาบน้ำเสร็จแล้วดูน่ารักมากๆแต่ว่าหน้าเธอเนี่ยน่าจะโดนแดดเยอะนะเนี่ยต้องทา skincare แล้วนะ skincare งั้นเหรอทาไปเลยน่าจะได้ดูน่ารักกว่านี้แต่ถ้ายังไม่พอเนี่ยฉันว่าพวกเราต้องไปร้าน
แต่
skincare แล้วแหละไปกันเถอะเอาล่ะหน้าเธอยังไม่หายแดงเลยแบบนี้ต้องใช้ว่านหางจระเข้แล้วก็นวดหน้าสักนิดนะโอ้สวยจังเลยเพิ่งเคยเห็นหน้าตัวเองนะเนี่ยถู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 เอาล่ะแค่นี้หน้าเธอก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเย้หน้าใสแล้วขอบคุณนะคะพี่สาวเอาแหละพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวไปสอบแทนฉันได้
อีเรน
เอ๊ะดูเหมือนว่าเพื่อนฉันจะมาร้าน skincare ด้วยนะ
เอ๊ะ
นี่เธอหลบไปก่อนแล้วกันเอ๊ะจะให้ใครที่โรงเรียนรู้ไม่ได้เด็ดขาดว่าเธอหน้าเหมือนฉันหลบอยู่ตรงนี้ก่อนนะฉันไปรับหน้าแป๊บเมื่อกี้เหมือนฉันเห็นยายฟรีเลนเลยอยากพวกเธอเห็นหรือเปล่าไม่ไหนบอกว่าอยู่บ้านไม่ใช่หรอฉันว่าอยู่ตรงนั้นนั่นไงเอ๊ะนั่นมันฟรีเลนจริงๆด้วยโอ้เธอเหมือนว่าพวกเธอก็จะมาร้าน
ไม่นะ ไหน
skincare เหมือนกันสินะเพราะว่าฉันก็แค่มาบำรุงหน้านะปกติไม่เห็นเธอมาซื้อเครื่องของบำรุงเลยนะแต่ก็เถอะฉันน่ะซื้อเสร็จแล้วล่ะงั้นสิเจอกันที่โรงเรียนพรุ่งนี้สอบแล้วสู้ๆแล้วกันนะโอ้ขอบคุณนะฉันก็จะกลับไปอ่านหนังสือแหละเอาล่ะพวกเรากลับก่อนบ๊ายบายไปแล้วงั้นเหรอเฮ้ยจะให้เพื่อนรู้ไม่ได้นะเพราะฉันน่ะมีเด็กที่หน้าเหมือนฉันด้วยตกใจหมดและแล้ววันสอบก็มาถึงฉันจัดการให้เด็กน้อยสลับตัวกับฉันเรียบร้อย
เอาละวันนี้สอบนะตั้งใจนะทุกคนเอ๊ะทำไมฟรีเลนดูตัวเล็กจังเลยล่ะฮะดูท่าทางไม่ได้กินข้าวสินะนั่นนะทำไมทำข้อสอบเก่งจังเลยเนี่ยเอ๊ะทำไมวันนั้นไม่เห็นทำได้เหมือนวันนี้สงสัยคงจะอ่านหนังสือมาอย่างดีน่ารักจริงๆเลย
เอาล่ะตั้งใจกันนะเฮ้ยก็ทำอยู่นี่ไง
จบเปียกจะมาหลับในห้องแบบนี้ได้ยังไงฮะไปเข้าห้องน้ำซะไปล้างหน้าล้างตา
โอ้ครับครูครับเป็นไรกันเนี่ยโดนด่าซะได้
นี่มันเวลาสอบนะเอาล่ะจะหมดเวลาแล้วนะอีก3 นาทีเดี๋ยวครูไปอยู่ด้านหน้านะ
เอ๊ะทำไมฟรีเลนตัวเล็กลงกว่าเดิมนะแน่นอนว่าฉันบอกเจ้าเด็กน้อยคนนั้นห้ามพูดกับใครแม้แต่เพื่อนของฉันไม่รู้ว่าจะมีใครเนี่ยสงสัยเจ้าตัวเล็กนี้หรือเปล่า
ไม่ เอาละหมดเวลาโอ้ฟิเลนเก่งมากเลยรอวันผลประกาศออกได้เลยนะเอาละตื่นได้แล้วหมดเวลาสอบแล้วยังไงซะพรุ่งนี้ก็ประกาศผลสอบแล้ววันนี้คุณครูก็คงต้องให้เลิกบ่ายแล้วแหละบ๊ายบายนะ
เป็นไงบ้างฟรีเลนสอบได้หรือเปล่าเอ๊ะทำไมฟรีเลนตัวเล็กลงจังเลย คือว่าเขาไม่ให้พูดนี่นะสอบได้กลับบ้านก่อนนะมีธุระทำไมเหมือนไม่ใช่ฟรีเลนเลยคนนั้นน่ะนั่นน่ะสิทำไมตัวเล็กลงฉันว่านะมันมีเรื่องแปลกๆแน่ๆกลับมาแล้วเจ้าฟีโน่ น่ารักจังเลยชอบฉันแล้วใช่ไหมล่ะ ฟรีเลนหนูกลับมาแล้วหลับอยู่งั้นเหรอตอนนี้หนูสอบเสร็จแล้วนะ ฟรีเลนหลับอยู่เหรอทำได้ทุกข้อเลยนะได้ยินหรือเปล่า
จริงเหรอ
แล้วหนูก็ทำตามที่ฟรีเลนบอกว่าอย่าคุยกับใครน่ะ
เย้ แบบนี้แล้วล่ะก็เดี๋ยวฉันจะไปเลี้ยงขนมแล้วก็พาไปเที่ยวนะ
หนูอยากอยู่กับฟรีเลนจังเลยสนุกมากๆและแล้ววันผลสอบก็ออกได้มาเล่นแล้วเอ๊ะประกาศผลสอบแล้วนี่นะไหนล่ะรายชื่อของฉันน่ะ
นี่แน่ ฉันสอบผ่านแล้วเย้ขอบคุณนะ
เอ๊ะ
ฟรีเลนทำไมเธอถึงทำแบบนี้นี่เธอแอบสลับตัวกับเด็กคนนั้นเพื่อไปสอบงั้นเหรอ
แต่สุดท้ายแล้วความลับก็เปิดเผยจนได้อะ
ไม่ได้จัง
ฉันเองก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้กับเพื่อนๆฟังอร่อยจังฟรีแลนด์ไม่อยากกลับไปอยู่ถังขยะเลยหมายความว่ายังไงเนี่ยเด็ คนนี้ไอคิวฉลาดมากๆแต่ว่าอาศัยอยู่ที่ถังขยะงั้นเหรอใช่ยังไงล่ะฉันน่ะช่วยเหลือเขาไว้จริงๆฉันว่าจะตามหาพ่อกับแม่ให้นะแต่ว่าน้องบอกว่าน้องอยากเรียนหนังสือนะฉันก็เลยสอนให้แต่พอสอนวันเดียวนะพวกเธอเชื่อไหมว่าเขาสามารถอ่านออกเขียนได้ด้วย
จริง นะ เป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้สิตอนที่ฉันเจอเขาอะนะเขายังอยู่ในถังขยะอยู่เลยและแบบนี้ต้องทำการทดลองแล้วแหละฉันจะถามนะว่าแม่ค้าในหมู่บ้านทำขนมไปขายทำได้ทั้งหมด420 ชิ้นขายราคาชิ้นละ8 บาทขนมขายไม่หมดเหลือ32 ชิ้นจากข้อมูลเนี่ยแม่ค้าขายขนมได้กี่บาทฮะขอหนูคิดแป๊บนะอ๋อทั้งหมดน่าจะเป็น
เอ๊ะฮะ
3,104 ชิ้นค่ะ
โอ้ โห
นี่มันฉลาดชัดๆเลยอะอ่านยังเสร็จไม่ทันไรตอบได้แล้วแต่ว่าพวกพี่ๆนะมีพ่อกับแม่หมดเลยใช่ป้าหนูอยากมีบ้างแน่นอนว่าพวกเราเนี่ยมีพ่อกับแม่เธอไม่ต้องห่วงนะ
แต่ว่าตอนนี้น่ะ
เพื่อนๆอย่าบอกใครนะว่าฉันแอบสลับตัวนะ อย่าทำแบบนี้อีกนะ
ไม่บอกหรอก
เฮ้อแล้วแบบนี้จะเอายังไงต่อล่ะเด็กคนนี้น่ะเฮ้ถ้าเธอพากลับบ้านไปคุณแม่ของเธอจะยอมรับหรอและแน่นอนว่าฉันสัญญากับเด็กคนนี้แล้วว่าจะหาพ่อกับแม่ที่แท้จริงให้โดยในระหว่างนั้นฉันก็จะให้เขาอาศัยอยู่ที่นี่เธอไม่ต้องห่วงนะหนูน้อยต่อจากนี้ไปฉันจะตั้งชื่อเธอว่าเมเปิล
ว้าว
ถ้าคุณแม่มาต้องเข้าใจฉันแน่ๆพวกเราน่ะหน้าเหมือนกันจะตายว่าหนูอยากอยู่กับพี่ตลอดไปไม่ได้หรอตัวอย่างตอนต่อไปเมื่อคุณแม่กลับมาแล้ว
แต่ว่า เอ๊ะลูกใครเนี่ยหน้าเหมือนกันจังเลยไม่ได้นะที่เก็บมาจากถังขยะจะมาอยู่บ้านเราไม่ได้เอ๊ะทำไมหนูไอคิวสูงกว่าเด็กทั่วไปล่ะแบบนี้อันตรายมาก
ตอนต่อไปฟีเลนจะช่วยสาวน้อยคนนี้ให้อยู่รอดให้ได้แล้วก็ตามหาพ่อแม่ตัวจริง
โอ้ฉันนี่แหละคือพ่อตัวจริงของหนู
ลุงนางหาคือพ่อตัวจริงของหนูนะเมื่อหนูน้อยฉลาดเกินไปทุกคนก็อยากจะได้เด็กคนนี้เพื่อหาผลประโยชน์ไม่จริงเรื่องราวจะเป็นยังไงนะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะว่าแต่ว่าเด็กคนนี้จะเจอพ่อแม่ที่แท้จริงของเขาหรือเปล่าทำไมเขาถึงมีหน้าตาคล้ายฟรีเลนจัง
เปล่า หนูจะได้เจอพ่อกับแม่ไหม
เอ๊ะหนูน้อยทำไมมาร้องไห้ตรงนี้ล่ะ
หรือว่าคุณจะคือพ่อของหนูนะ